ครับเพจกล้องติดรถนะครับ กำลังจะตรวจเช็คกล้องจอสัมผัสนะครับผมก่อนส่งลูกค้า ตัวนี้หน้าจอใหญ่ 4.5 นิ้วนะครับ LCD 4.5 นะครับ วิดีโอจะเป็นความละเอียด 1440 Full HD นี่ฮะ ของแท้แน่นอนนะครับ หน้าหลัง ของแถมก็มีให้มากมายนะครับ อันนี้ลองตัวต่อเพิ่มความยาวกล้องหลังด้วยนะครับ เชื่อมต่อลองให้ลูกค้าดูนะครับ ออกทางหน้าและหลังนะครับกำลังทดสอบอยู่ นะฮะ ที่เหลือพวกนั้นก็จอสัมผัสเหมือนกันแต่กำลังจะเช็คทีละตัวนะครับนี่ก่อนส่งให้ลูกค้า ปรับลองให้นะครับ memory ใส่ไปให้เรียบร้อย 32 กิก นี่เป็นตัวล็อกแบบใหม่ ล็อกตรงก้านกระจกมองถอยหลังอันนี้แถมให้ฟรี สายตัวเพิ่มความยาวก็แถมให้ฟรีนะครับ ยาวไปไกลๆเลยครับตอนนี้ <coughs> อันเก่ามัน 6 เมตร เพิ่มไปอีก 2 เมตรก็เป็น 8 เมตรครับ สบายๆเลยทีนี้ ดูวิดีโอย้อนหลังก็กดหยุด stop ก่อนนะครับ ถ้าจะดูย้อนหลังก็กดหยุดตรงนี้ปุ๊บ ตัวเลขจะหยุดวิ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าที่รูปบ้าน แล้วมันจะมีไฟล์วิดีโอตรงนี้ปุ๊บเปิดเล่น เปิดเลือกวิดีโอ นี่วิดีโอที่เราอัดไว้นะฮะ ดูในนี้ได้เลย สะดวกสบายนะครับ ดูอีกตอนนึงก็เลือกตรงนี้ปุ๊บ จะสะดวกสบายง่ายครับ ไม่ยุ่งยาก กลับไปหน้าแล้วก็กด back ไปนะครับ อันนี้ต้องกดหยุดก่อนแล้วก็กดยับ ถ้าเป็นเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคือวิดีโอมันทำงานอยู่ เราจะกลับไปได้ก็ต้องกดหยุด แล้วก็กด back ออกนี่ครับผม กลับไปลูกค้าที่บ้าน เซตค่า นี้ลูกค้าให้ตั้งการพักหน้าจอนะครับ ผมตั้งให้ลูกค้าเขาก่อนเอา 60 วินาที 60 วินาทีนี่หมายถึงเราขับรถไป 10 วินาทีแล้วจอจะดับเองอัตโนมัติ เป็นโหมดพักหน้าจอนะครับผมนี่ผมตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย วันที่เวลาผมเซตหมดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยตรงนะครับ 2021 เดือน 2 วันที่ 14 เวลา 10:41 นะครับ นี่ตรงหมดทุกอย่าง จะ format ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยที่เขียนคำว่ารูปกดเข้าไปปุ๊บ ยืนยัน อันนี้คือเราล้าง memory card เรียบร้อย ส่วนเดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นตรงฝั่งนี้ก็จะมี อันนี้เพิ่มความละเอียดวิดีโอ ปรับค่าวิดีโอวน loop เปิด ความยาววิดีโอเอาประมาณนี้พอแล้วไม่ต้องเอายาวมากนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ โหมดจับภาพเคลื่อนไหวนี่มันจะ เขาเรียกมันจะตัดวิดีโอเรา บันทึกบ้างมันบันทึกบ้างอย่างนี้มันจะน่ารำคาญตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราจอดรถอะไรเนี่ย มันจะช่วยบันทึกอัตโนมัติ แต่ผมไม่เปิดตัวนี้ มันจะทำเหมือนกับบางคนคิดว่ากล้องเสียแต่ไม่เสียนะครับ อาการของมันจะเหมือนกล้องเสียก็คือตัดวิดีโอ ตัวนี้เป็น G sensor ตัว sensor ผมก็ไม่เปิด ถ้าเราเปิดโหมดตัวนี้นี่มัน จะทำให้ memory เต็มง่ายนะครับวิดีโอมันจะไม่อัดวน แต่ข้อดีของมันก็คือเวลาเราจอดรถ เนี่ยถ้าจอดรถปุ๊บมันมีแรงสั่นมีอะไรมันจะเปิดบันทึกเองอัตโนมัติ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โหมดจอดรถ ถ้าเราเปิดวิดีโอมันจะไม่วน คือมันจะขึ้นเป็นรูปกุญแจตรงที่วิดีโอมันจะล็อกไฟล์วิดีโอไว้ เราก็เลยไม่เปิด แต่ถ้าใครจะเปิดก็เปิดได้แล้วก็ format mem เอา อันนี้แล้วแต่ความชอบ ปิดเสียงอัดเสียง ในห้องโดยสารนี่ถ่ายย้อนแสง ผมก็จะเซตค่าให้หมดเลย แท็กวันที่ก็เปิดให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงวิดีโอนี้มันเป็นวิดีโอ time lapse นะครับ จะเป็นวิดีโอไวๆครับผม ถ่ายแบบ time lapse อันนี้ปิดไป ใครจะไปเล่นเพิ่มก็ได้ครับ โดยรวมมันก็จะมีแค่นี้นะครับ ผมตั้งค่าให้หมดเรียบร้อยแล้ว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผม format อีกทีหนึ่งปุ๊บ ปรับค่านะครับ วิดีโอ 1440 Full HD นะครับผม